พระพิฆเนศองค์นี้ก็มีลักษณะของช้างตกมันด้วยนะ ซึ่งเราสังเกตเวลาช้างตกมันปกติทั่วไปเนี่ยก็จะมีน้ำมันที่ไหลออกจากข้างขมับทั้งสอง พระพิฆเนศก็มีสิ่งนั้นด้วยนะ ในบางองค์ ซึ่งศิลปินเนี่ยอาจจะตั้งใจแกะไว้ว่าเหมือนเป็นการเปรียบเปยเปรียบเทียบถึงภาวะพลังสูงสุด พลังแห่งการต่อสู้แล้วก็ความอุดมสมบูรณ์อยู่ในร่างเดียวกันด้วย พระพิฆเนศที่อายุเก่าแก่มากที่สุดในไทย มีอายุมากกว่าพันปี อยู่ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร เป็นปางประทับบนหัวกะโหลกหรือที่เรียกว่าปางชวา หรืออีกอย่างที่เรียกว่าปางคณปติที่แกะสลักจากหินภูเขาไฟ เมื่อเราเข้าไปในพิพิธภัณฑสถานแห่งชาตินี้ ในบริเวณนั้นเขาก็จะจัดเป็นโซนเป็นห้องแต่ละยุคแต่ละสมัย ซึ่งห้องที่เราชอบก็เป็นห้องศรีวิชัย ห้องศรีวิชัยเนี่ยเป็นห้องของยุคศิลปะสมัยศรีวิชัย ซึ่งในนั้นจะแสดงหลักฐานทางโบราณคดีหรือว่าหลักฐานทางประวัติศาสตร์ในยุคศิลปะสมัยศรีวิชัยนั้น จะสะท้อนให้เห็นถึงความเชื่อของศาสนาพราหมณ์ฮินดู แล้วก็จะมีไวษณพนิกาย แล้วก็ยังมีโบราณวัตถุสมัยศิลปะชวา ซึ่งร.5เนี่ยได้มาจากฮอลันดาด้วยนะ ในนั้นเนี่ยก็จะมีศิลปะมากมาย เป็นประติมากรรม เป็นรูปปั้น มีเรื่องราวเรื่องเล่าที่น่าสนใจ แต่สิ่งที่สะดุดตาเรามากที่สุดแล้วก็เป็นสิ่งที่เราชอบด้วยนะ ก็คือพระพิฆเนศ พระพิฆเนศองค์ใหญ่ที่ประทับบนบัลลังก์หัวกะโหลก เรารู้สึกถึงความขลังและความงดงาม พระพิฆเนศองค์นี้เนี่ยจะมี4กร จากจันทิสิงหสาลี จากเกาะชวาประเทศอินโดนีเซีย เป็นศิลปะชวาตะวันออกราวๆพุทธศักราชที่ 15-16 ก็คือประมาณพันกว่าปีมาแล้วเนี่ย ซึ่งแกะสลักจากหินสูงถึง 172 เซนติเมตรเลยนะ พระหัตถ์ขวาบนเนี่ยถือขวาน พระหัตถ์ซ้ายบนถือลูกประคำ สองมือล่างถือขนม เขาเรียกว่าขนมลาดูโมทกะ แล้วก็ถ้าเราไปมองใกล้ๆ เราก็จะเห็น detail งานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นพวกกุณฑล พาหุรัด เข็มขัด ซึ่งประดับไปด้วยหัวกะโหลก ที่พระพิฆเนศมีหัวกะโหลกมากมาย เพราะว่าเป็นบุตรเป็นลูกของพระอิศวรหรือที่เรียกว่าพระศิวะ เป็นเทพเจ้า เทพแห่งภูตผีปีศาจ ดังนั้นในศิลปะชวาตะวันออก พระพิฆเนศจะได้รับอิทธิพลมาจากพระอิศวรหรือว่าพระศิวะปางดุร้าย แล้วก็พระพิฆเนศในพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครเราสามารถขอพรได้ พระพิฆเนศก็จะขึ้นชื่อเรื่องความสำเร็จปัญญาปัดเป่าสิ่งไม่ดี คือไปขอพรได้ ถ้ามีโอกาสไปดูองค์จริงที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครได้นะ ไปสัมผัสความรู้สึกแล้วก็สัมผัสได้ด้วยตาดู วันนี้ไปก่อนนะ บ๊ายบายค่ะ